ห้ามตัดราคาเด็ดขาด เพราะนั่นคือการยกธงขาวยอมแพ้ครับ ถ้าวันนี้คุณตัดราคานะคุณคิดว่าการตัดราคาทำให้คุณชนะไม่ใช่ครับ ยิ่งคุณตัดราคาคู่แข่งคุณยิ่งแพ้ครับ มีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งเขามาปรึกษา เขาทำคลาสสอนการทำอาหารครับ คู่แข่งที่เป็นคู่แข่งที่พอๆเขาเลยเนี่ยตั้งราคาไว้อยู่ที่ สี่หมื่น บาทครับ แต่ตัวเขาเองเนี่ยตั้งราคาไว้ถูกคู่แข่งเขาคิดว่าถูกแล้วเนี่ยตั้งราคาถูกเดี๋ยวคนจะมาแห่ซื้อเขาเขาตั้งราคาไว้ สามหมื่นห้าพัน ถูกกัน ห้าพัน ปรากฏว่าทำไมเขาบอกถามว่าทำไมยิ่งแข่งเขารู้สึกยิ่งแพ้ยิ่งแพ้ยิ่งแพ้ตลอด เขาไม่มีทางชนะไอ้คู่แข่งคนนี้ได้เลย ผมบอกคุณตั้งราคาสำหรับผู้แพ้ไว้แล้วครับ เพราะอะไรฮะ เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าคุณขายไม่ได้ใช่ไหมครับ ตั้งราคาขายไม่ได้คุณยิ่งตอกย้ำตัวเองนะ โอ้โหเนี่ยฉันอุตส่าห์ลดราคากว่าเขาตั้ง ห้าพัน แล้วยังไม่มีคนซื้อฉันเลย คุณยิ่งกด ต่อให้คุณขายได้ก็จะบอกว่าที่ขายได้ก็เพราะว่าฉันไม่มีดีอะไรของฉันแค่ราคาถูกกว่าเขา เห็นป่ะ ตั้งราคานี่เป็นราคาที่เป็นเหมือนเกมในใจแล้วครับ เกมในใจคุณแพ้ตลอดแล้วไง คุณไม่มีทางจะชนะเขาได้เลยครับ ดังนั้นผมเลยบอกว่าอย่างแรกคือคุณทำราคาให้เท่าก่อน เกมแรกคุณต้องเป็นเกมในใจคือทำกล้าทำราคาให้เท่ากับเขา แล้วสู้กันด้วยคุณภาพ สู้กันเลยว่าใครสอนดีกว่า ใครที่เทรนคนออกมาแล้วสามารถเป็นเชฟได้จริงๆได้มากกว่า สามารถเปิดร้านอาหารได้จริงๆได้มากกว่า วัดกันช็อตต่อช็อตครับ อย่าไปแข่งกันที่ราคา เพราะว่าอะไรก็ตามที่แข่งที่ราคานั่นคือคุณกำลังยอมรับความพ่ายแพ้ของคุณแล้วครับ ดังนั้นอย่าแข่งที่ราคาแต่ให้แข่งที่คุณภาพ step สองผมบอกเลยคือว่าคุณต้องคิดว่าทำยังไง คุณถึงสามารถตั้งราคาได้เหนือเขา แล้วคนมาแห่สมัครกับคุณ เห็นไหม แค่วิธีการคิดแค่นี้ สมองคุณเปิดวิธีการคิดใหม่ สมองคุณไม่ไปจมปลักในฐานะผู้แพ้แบบเดิม คุณสามารถที่จะเติบโตขึ้นมาได้ ธุรกิจคุณเติบโตเพิ่มมากขึ้นครับ ดังนั้นจงจำไว้ว่าอย่าตัดราคาเพื่อชนะคู่แข่ง เพราะยิ่งตัดคุณยิ่งแพ้ครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะ ส่งตรงถึงคุณทุกวัน ถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถติดตามที่ แอส ไอ Bank Supakit ได้ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ